สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับโค้ชเตี้ยระดับตำนานนะครับ วันนี้นะครับโค้ชเตี้ยระดับตำนานจะมาวิเคราะห์การแข่งขันฟุตบอล เอเอฟเอฟ ซูซูกิ คัพเหมือนเดิมนะครับซึ่งตอนนี้ครับถือว่าเป็นกลุ่ม B นะครับเป็นนัดสุดท้ายของ รอบแรกนะครับซึ่งตอนนี้นะครับเราได้ทีมที่เข้าไปแล้วคือทีมชาติไทยกับทีมชาติสิงคโปร์ครับในของกลุ่ม A นะครับซึ่งโค้ชเตี้ยจะมาวิเคราะห์คู่ ทีมเสือเหลืองมาเลเซียพบกับทีมชาติอินโดนีเซียนะครับก่อนที่จะรับชมคลิปชมการวิเคราะห์ชมไม่ตายชมทีเด็ดนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์ให้โค้ชเตี้ยกับทีมงานด้วยนะครับ ซึ่งถือว่าที่โค้ชเตี้ยบอกนะครับเป็นแมตช์สุดท้ายซึ่งคู่นี้ครับจะทำการวัดกันเข้ารอบระหว่างทีมชาติมาเลเซียกับทีมชาติอินโดนีเซียนะครับ ซึ่งทีมชาติอินโดนีเซียนะครับสามารถเสมอได้ส่วนทีมชาติมาเลเซียต้องชนะอย่างเดียวนะครับ เราลองมาดูสถิติการพบกันของทั้งสองทีมครับต้องย้อนไปที่ปี 2019 นะครับ ฟุตบอล AFF ในรายการนี้นะครับทีมชาติมาเลเซียสามารถเอาชนะทีมชาติอินโดนีเซีย 2-0 นะครับ แล้วก็ผลงานนัดล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับทีมชาติมาเลเซียนะครับ แพ้ให้กับทีมชาติเวียดนาม 0-3 ส่วนทีมชาติอินโดนีเซียนะครับ เสมอกับทีมชาติเวียดนาม 0-0 ซึ่งทำให้ตอนนี้นะครับทีมชาติอินโดนีเซียมีอยู่ 7 คะแนนส่วนทีมชาติมาเลเซียมีอยู่ 6 คะแนนนะครับซึ่งถ้าอินโดนีเซียเสมอก็จะเข้ารอบทันทีนะครับส่วนมาเลเซียครับต้องเอาชนะอย่างเดียวเพื่อจะการันตีในการเข้ารอบเป็นอันดับที่ 2 ของกลุ่มนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ เราลองมาดูสภาพความพร้อมของทั้ง2ทีมนะครับซึ่งถือว่ารายละเอียดของเกมเนี่ยทีมชาติมาเลเซียถือว่าเป็นรองแชมป์เก่าในครั้งที่แล้วนะครับ ตอนนี้ครับถือว่า ต้องการคว้า 3 แต้มเพื่อการันตีในการเข้ารอบนะครับ แล้วก็นักเตะคนอื่นอย่างพวก หลายๆคนครับก็พร้อมที่จะลงสู่สนามพร้อมไล่ล่านะครับส่วนทีมชาติอินโดนีเซียถือว่าตอนนี้นะครับเป็นรองจ่าฝูงของกลุ่มบีนะครับมี 7 แต้ม ต้องการ เพียงแค่เสมอหรือว่าชัยชนะ เพื่อไปบี้กับทีมชาติเวียดนามนะครับซึ่งตอนนี้ถือว่า อินโดนีเซียเป็นอันดับที่ 1 ลูกได้เสียดีกว่าทีมชาติเวียดนามนะครับโอ้โหซึ่งถือว่าคู่นี้ก็ใส่กันอย่างมันพอสมควรนะครับ อย่างที่ผมจะมาวิเคราะห์ความไม่เป็นของเกมนะครับซึ่งถือว่าระยะหลังฟอร์มของทีมชาติมาเลเซียถือว่าเล่นได้ดีขึ้นมามากพอสมควรนะครับในการที่แพ้มา2นัด ก่อนที่จะมาชิว ชัยชนะ ต่อมานะครับส่วนอินโดนีเซียก็ถือว่าเป็นฟอร์มที่ค่อนข้างแข็งแกร่งและเปรี้ยงป้างขึ้นมาพอสมควรนะครับ ซึ่งคู่นี้ครับเรทเขาเปิดมาอยู่ที่ เสมออินโดนีเซียหรือว่า แต่แต้มต่อให้อยู่ที่เสมออินโดนีเซียแต่โค้ชเตี้ยก็ยังมองว่า อินโดนีเซียน่าจะมี เกมที่ดีและก็สามารถ ชนเอาชนะทีมชาติเสือเหลืองมาเลเซียได้เพราะว่าการที่ใช้โค้ชเกาหลีใต้เข้ามาทำให้ทีมชาติอินโดนีเซียค่อนข้างแข็งแกร่งขึ้นมาพอสมควรนะครับ โค้ชเตี้ยยังมองฟันธงฟันทิ้งอยู่ว่าเสมออินโดนีเซียไม่มีผิดหวังนะครับ ในท้ายที่สุดนะครับช่องเรามี3ช่องทางให้ได้ชมคือ Facebook YouTube Blockdit นะครับตั้งสติก่อนสตาร์ทนะครับฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ รักเสือเหลืองมาเลเซียอยู่ที่ทีมเสือเหลืองรักอินโดนีเซียไปเล่นที่เสมออินโดนีเซียนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม